สวัสดีครับ วันนี้พาจอมแจมมาปิกนิกกันนะครับ ดูนู่นนู่นเลย มีคนไม่กลัวแดดเลยนะครับผม นี่ เตงทำไมมานั่งตากแดดไม่กลัวดำเหรอ
ก็เพราะว่าเรามีนี่ไง เป็นผลิตภัณฑ์อาหารเสริมของเฟอรีน่า เนี่ยนะเขากินแล้วนะไม่กลัวแดดเลย เพราะว่ามันช่วยเรื่องของผิวกระจ่างใส แล้วก็ผิวคล้ำดำเสียที่เราโดนมาจากแดดตากแดดนานๆ เรากินเข้าไปมันก็จะช่วยบำรุงผิวนั่นเอง เดี๋ยวเขาจะชงให้ดู